และนี่ก็คือเซตที่แรงที่สุดของเจ้าฉลาม น้องดูนะ นี่คือเซตที่แรงที่สุดของฉลาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แรงที่สุดแต่มันก็เกิดขัน
เฮ้ย แรงจริง
เออเหอ
อุ้ยแรง แรงจริงแรงจริงอุ้ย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 
เซตไอเทมนี้สามารถ combo ชุดเดียวหายได้ทั้งตี้ ถ้าถามว่ามันแรงขนาดไหนเนี่ย ชนิดที่ว่าตีป้อมทีเดียวก็แตกได้ พูดแล้วเดี๋ยวหาว่าขี้โม้ไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีครับอยู่กับผมไซซีนะครับผม แล้ววันนี้ก็จะมาอยู่กับฉลามกับเซตแรงที่สุดของฉลามนะครับผม คลิปที่แล้วเนี่ยผมให้แนวทางฉลามไปแล้วก็ให้เซตไอเทมมาเยอะมากนะครับผม ซึ่งเซตนี้เนี่ยมันคือเซตที่ดีที่สุดแต่ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเซตที่แรงที่สุดนั่นเองนะครับผมมาครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นเป็นเซตนี้นะครับผมเจาะเกราะเป็น Broken Spear นะครับผมบอกเลยว่ามันแรงมากๆนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วย Oni Arm อย่างที่รู้กันดีครับผมว่า Oni Arm เนี่ยถ้าโจมตีหลังจากการใช้ skill เนี่ย damage มันจะแรงมากๆ ถ้าสามารถล้วงตัวบางหรือเข้าถึงได้เนี่ยผมมองว่า combo เดียวตายแน่นอนนะครับเพราะว่ามันแรงเกินจะจินตนาการนะครับผมมันแรงชนิดที่ว่าตีป้อมแรงมากนะครับป้อมเนี่ยเลือดเหลือประมาณครึ่งหลอดก็สามารถแตกได้เลยทำเป็นเล่นแต่มันแรงมากเลยนะครับแต่ถ้าถามว่าทำไม Oni Arm มาออกชิ้นท้ายนะครับผมเพราะว่า stat ของ Oni Arm มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแล้ว cooldown มันก็2วิคือออกชิ้นท้ายเนี่ยโอเคเลยแล้วไอ้พวกเกาะเกิดเคียวหรือว่าของสับเนี่ยก็ค่อยไปกดสับตอนดาบดิเมเชอร์ก็ได้นะครับแบบกดดาบดิเมเชอร์แล้วก็ค่อยสับเกิดสับเคียวอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็คือเซตนี้เนี่ยมือต้องไวนะครับถ้าคุณสับของไม่ทันก็อาจจะ หลับเลย <laughs> โอเคครับผมเซตไอเทมเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมไปก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บและ LINE @Golden เติมเกม เติมเกมได้ไม่อั้นพอมีแอดมินดูแลอยู่ 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกเติมไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมนะครับผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบการันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า 200,000 คนชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ First blood ดิวะ
G L L
First blood ดิวะ
The misty immortal kingdom, the ferocious beasts of the wilderness, experiences which are hardly worth mentioning.
แงออกมาจริงดิ
เอาก็คิวยังไม่ชน
เฮ้ย มีคิวนะเลย
ไม่ถึง
ปึ๊บ
เอาเลย
โอ้โหนิดเดียว
เอาจีจี
โอ้โหไอ้สัตว์โยน
ก็บอกแล้วว่าไม่ถึงนะน้อง skill ฉลามมันไม่มีพุ่งเหมือนนาคอสอะดิ
ไม่เมื่อกี้อะ skill สอง ไม่ skill สองผมถึงเมื่อกี้แต่มันแม่งขาดนิดเดียวอะ damage อะแต่ดีแล้วที่มันไม่ได้ค่า เราก็ได้ creep ครบเต็มด้วยแต่ระวังมันเวทพอนะ ป่าจบบน
อยู่ดี มันจบบนนะเว้ยระวังนะ
อืม อย่างเงี้ย ฟาร์มฟรี
เดี๋ยวรอมังกรเลย
เราไป มาอยู่นะมาอยู่
เหมือนโดนอะไรขัดก็ไม่รู้
จะตายหมดแล้ว ขึ้นหรอก ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวป่ามันก็มาอีก
รอดยากฮะ แบบนี้
ก่อนเอ้ยไม่ใช่ก็ได้นี่มา
ทำไมต้องให้วะเนี่ย <laughs> มันต้องใช้ยาวอะดิ เองไม่เคยเล่นฉลามเองไม่เข้าใจหรอกไม่ต้องมาทำหน้าเศร้าเว้ย
เออ ไม่ใช่มนุษย์
เองไม่เคยเป็นฉลามอะเองไม่เข้าใจหรอกว่าทุกนาทีที่มันขาดฟ้าไปแม้แต่นิดเดียวอะมันหนักหนาแค่ไหน
ดีแล้ว ไหวไหม โอ้ โอ้
ไม่ตาย มันเหลือไว้ทำไมคิดหนึ่ง
เอเลนดอร์อยู่แถวนี้ กดซ้ำเลยอ่ะเงี้ยว
พี่เล่นรองเท้าแล้วคุณดาวไม่กลัวซีตีเหรอครับนี่ไงเห็นไอ้นี่ไหมไอ้ของที่ผมจะซื้อล่วงหน้าเนี่ย มันเอาไว้สับได้นะ แบบ ไม่ดูคลิปใหม่ไซฟรีทำคลิปแนวทางสอนมาอย่างดีโอเคเลยงอน
เราลาได้
เข้าใจแล้วคนเราอ่ะ
เขาอาจจะกินบะหมี่เกี๊ยวอยู่ ไหวชิวนะ ปลาไหลไป
ไม่ถึง มันชูมันชูมันชู
ปลาไหล
ผมมีไอ้นี่นะที่ผมไม่ค่อยกลัวซีซีเพราะว่าแบบผมสามารถสับรองเท้าได้ไง คือแบบ เอารองเท้าลด cooldown มาแบบมาฟาร์มไว้ต้นเกมอ่ะแล้วก็มีพลังแฝงบนคัตเตอร์ครับมันก็แบบช่วยลดซีซีได้นิดนึงอ่ะ
อุ้ยครึ่งหลอดปลาไหล
มัน ulti ยังอ่ะ
ยัง ฝากหน่อย สวยตีป้อมเลย
ถึงจะการ ulti ได้แต่ก็ข้ามกำแพงไม่ได้
ที่มีโนอา
รอด้วยได้ไหม โอ้โหโดนผลักเข้ากำแพง สู้น้อง
ฮึบไม่
เซตที่พี่ใช้มีใน top เซอร์ไหม มีครับมีครับ
โอ้ยคอยแด้ โอเค
มันก็เป็นเซตมาตรฐานปกติไม่ใช่หรอ
ตาย สวย ฝากบนหน่อย
บนแตกว่ะ
ไม่นะไอ้นั่นมันจะแท้
อะไรกันได้ พี่มีแท่นกระโดดอยู่
โอ้มันไม่สนอะไรหรอก ลากคีบออกเลย ปกติอ่ะมันไม่ใช่ปลาไหลที่แท้จริงปลาไหลที่แท้จริงตีไม่สนพี่
มันไม่ใช่ปลาไหลที่แท้จริง ปลาไหลที่แท้จริงแม่งตีไม่หยุดละ
ไม่สนพี่เลยอุ้ยแมงกาก้า solo queue เกือบนะ แมงก้ามันก็ตัวโกง
เอาดิเอาดิเอาดิ
อันหนึ่งนะ5 วิ วิ่งเร็วเหลือเกิน ไม่ต้องไป
น้องแม่งขังกู
ฝากหน่อยเอาไม่ไหวเหรอ เอา
โอ้โหแม่งดูไซซีจริงปะวะไซซีมันไม่ไหวกับปลาไหลเว้ย
ก็คิดว่าไหว โอ้โหตายเลย ก็คิดว่าไหว
ไม่ไหวไซฉลามมันสู้ปลาไหลไม่ได้
เอาไอ้ฉลามอะลงไปปลาไหลเอสเอส นี่สลับกันเลย
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เลนล่างไม่ไหว ไหวดิ 3 4 4โอ้โห ตายเถอะ ฝากบนได้ไหม
ไม่ฝากบนกลางเข้า
ล่างมันจะตายหมดแล้ว ตายแล้ว เหลือเลนบน
ปิดได้ปะ
แต่เลนบน ใครจะตีฝากนะ ตีกลาง
ตีเลย
มา
บัฟฟ้านี่สำคัญยิ่งกว่าอะไรดี
เอาไหม ฮึบ ถังแล้ว
พี่แทงอะดิ
ได้ละ
สรุปบนใครอะทิ้งนานแล้วนะ
ไปหายาเลย สลับไง ขบวนมันแตกไปนานแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ โดนอะไรไม่รู้ตันโคตรนาน
โอ้โหแม่งยิงจะเปิดเกือบทาง
ไปแล้วตายแล้ว
เฮ้ยสวย
เฮ้ยเวอร์ฟิกเกอร์ย่ำกำหม่อม
โอ้จะตายแล้วอ่ะ 3 วิอ่ะ โอ้จะตายแล้วอ่ะ แม่งเอ้ย
อย่าเล่นคนเดียวดี
ไม่ มีมังกาก้าอยู่
มันก็ถือว่าสองคนก็เหมือนคนเดียวอยู่ดีอะคนเรามันไม่ครบอะเราแบบเราเล่นไม่ดูเพื่อนอะ
ตายแล้ว เฮ้ยลำสวย แต่ หมดลำแล้วนะ โอเค โอ้
Double kill. Enemy onslaught.
ตาย เฮ้ย ยังรอดอยู่
Solo queue อะครับนอน
ไม่หมายถึงไอ้ปลาไหล ใช่ตาย อันตีน่าจะรีแล้ว
ไปละจ้าไอ้เชี่ย กูไม่ไหวกับมันโอ้ดูดิตัวโคตรโกง คิวก็อดอะตีแรงแซงทางโค้งอะ
ต้องรอมังก้า มังก้าไม่ออกตัดเลือด หรือมันจะมีตัดเลือดอยู่แล้วก็เลย
ออก ดูทรงไม่น่าออกนะ
ตัดเปอร์เซ็นต์เลยอะ เฮ้ย ไป
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ย
An ally has been defeated.
ตาย เถอะ ดูเลือดได้ไม่กี่น้ำอ่ะ
An enemy has been defeated. Onslaught. Enemy bloodbath.
โอ้โหโดนมันฟิกไล่ฟาดดิ
เฮ้ยสวย
คือพี่ไหวกับคิวก็อดแหละถ้ามันไม่มี ulti แต่ถ้ามันมี ulti ก็ หยองอะบอกเลย
Your team has destroyed.
มันจะเล่นอะไรกัน น้องดูนะ นี่คือเซตที่แรงที่สุดของฉลาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แรงที่สุดแต่มันก็เกิดหัน
เฮ้ย แรงจริง
เออเหอ
อุ้ยแรง แรงจริงแรงจริงอุ้ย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  อู้
นี่ถ้าพี่ไม่โดนป้อมตีแล้วเดินมาสวนอีกอาจจะได้ mega kill แต่พี่ก็ ยอมให้มันไปก่อนแล้วกันนะ
เป็นตะคริวเลยอ่ะ
บอกแล้วนี่แหละเซตที่แรงที่สุดของฉลาม
ยังไงพี่ roleplay พี่พับเฮ้ยเวอร์นะเวอร์
เฮ้ยเวอร์
แล้วพี่อาร์มเขาไอ้นั่นไงเขาโชว์โหดพี่พับต้องชงเดี๋ยวผมชงให้ นี่
มันจะจบแล้วน้องเอ้ย
ว่า ไม่เหลือละ เฮ้ยปั๊บฮึบหนึ่งดึบสองดึบ
โอ้โหตัวอะไรวะนะ
อ้าวตัวมันกาก ตัวกากๆเอง อย่าไปคิดอะไรมาก
เออโอ้โหดูมันโฟกัส creep กันหมดเลยอะ
เล่นเป็น เฮ้ยแต่เราก็ไหวนะ
พี่ว่าถอยก็ได้นะน้อง แต่ถ้ามันตายก็มี wave เซตใหม่อะมาอยู่ อดทนไว้
ตายแล้ว
อย่าให้มันเคลียร์ creep อะ
4 วิอ่ะ
ไหวปะล่ะ
มันตีฟรี มันตีกูฟรีแล้วมึงไม่ตีมันเลย เอ๊สวย
พี่เอง
ฮึบมานี่
นี่ไง
โอเค
ต้องให้ฉลามตีทีเดียวใช่ไหม
โอ้ยเซตที่แรงที่สุด
อืม
ทีมเราไม่มี damage ไง
เออ
มีแต่ damage แบบฟรีๆอ่ะ
ก็นี่ไงเซตที่แรงที่สุดของฉลามอ่ะ
<laughs>
เนี่ยได้เหรียญทองอ๋ออย่างงี้
โอ้เชี่ยตัวโกงปะวะ
ไปไว เวอร์
ได้เหรียญทองอ่ะ
อาต้าเหรียญทอง